สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือหนังสือ fnaf Fazbear Frights เล่มที่สองนะครับ ฉันรู้สึกดีหลังจากเมื่อวานนี้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเฮเธอร์ดี เธอยังไม่ได้เข้ามาในห้องเรียนภาษาอังกฤษเลย เฮ้ย เดฟ นายควรจะพบกับเคลซี่นะ เด็กใหม่ ฉันเห็นเขาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเช้านี้ เขาโด่งดังด้วย เคลซี่ นี่คือเดวอน เดฟ นี่คือเคลซี่ นายเดวอน ยินดีที่ได้พบ จริงดิ อ่าฮะ นายก็ด้วย ไม่เอานะมิก เคลซี่เพิ่งย้ายมาที่นี่นะ พ่อของเขาเป็นผู้รับเหมา เขาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะไปโรงแรมคอมเพล็กซ์ พ่อของฉันยังไม่เคยพาไปเลย โอเค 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 รู้แล้ว ไม่อยากพูดถึงพ่อที่ว่างงานของนายนะบิ๊ก ฉันไม่อยากคุยกับแม่ของฉันเรื่องทำความสะอาดบ้าน ฉันชวนเคลซี่มาทานข้าวกลางวันกับพวกเราด้วย โอเค เขาน่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ฉันยินดีคำเชิญ โอเค โอ้ ถั่วลิสงเนย แล้วก็น้ำผึ้งใส่ด้วยกันในแซนด์วิชเหรอ อร่อยดีแฮะ ฉันรู้นะบิ๊ก นายก็กินมันทุกๆวันนั่นแหละ ไงเคลซี่ ไงเคิร์ต ไงไบอัน ไงพรรคพวก โอ้ นี่มัน นี่มันเซอร์ไพรส์นะเนี่ย ฉันได้ยินว่าที่นี่อาหารห่วย ฉันก็เลยซื้อมาเอง อืม ก็เลือกดีเหมือนกันนี่หว่า ฮ่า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  ฉันชอบสลัดไก่น่ะ แม่ของฉันทำสลัดไก่ได้เยี่ยมมาก มีอะไรหรือเดวอน ฉันไม่หิว ขนมปังบอลโลน่าสีขาว แม่ของฉันเคยซื้อมา ฉันก็กินพวกมันตั้งนานแล้ว แต่แม่ของฉันไม่มีเงิน ก็เลยซื้อไม่ได้ ฉันชอบที่นี่ ฉันชอบแสงอาทิตย์ เดฟไม่ค่อยชอบนะ ฉันคิดว่าเขาเป็นแวมไพร์ โอ้โห อย่าให้เหมือนในหนังแวมไพร์ดิ ฉันไม่อยากดูดเลือดหรอก <laughs> ไงเคสซี่ เฮเธอร์ ยายเฮเธอร์ เจอหนังสือที่ฉันบอกไหม เจอแล้ว จะเริ่มอ่านคืนนี้ โอ้หวัดดีไอเดวอน ยายเฮเธอร์ เด็กผู้หญิงที่น่ารัก เดวอนคิดว่า ใช่ใช่ มันควรเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนโดนรังแกทั้งวัน ฉันต้องยืนยันว่าเคลซี่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น เฮเธอร์คุยกับฉันสองวันต่อเนื่อง ฉันจะทำหนังของฉันเอง ฉันไม่อยากเป็นนักแสดง ฉันอยากเป็นเบื้องหลัง หืม ถ้าเกิดเธอจะทำหนัง ทำหนังผีเหอะ หนังผีที่คุยกันมันทำให้เรื่องเรื่องน่าสนใจ ถ้าเกิดทำหนังผีแล้วก็บอกฉันรู้หน่อยดิ ฉันมีญาตินะ ที่แต่งตัวเป็นตัว หยุด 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 เธอไม่ปกติ มัน มันคุยจบแล้ว จบแล้ว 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 ฮึม เธอมัน เธอมันประหลาดแล้วเนี่ย เธอจับฉันด้วย เธอแตะฉันด้วย มัน มันรู้สึกเหมือนเป็นทางที่ไม่ค่อยดีอ่ะ คือมันไม่ถูกต้องอ่ะ รู้อะไรไหม เธอน่ะสะบัดผมใหม่ของเธอด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมนายสนใจเธอนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจใครอยู่แล้ว โอเค งั้นมาช่วยคิดกันหน่อย คลับเฮาส์เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องคลับเฮาส์ เรื่องเฮเธอร์ ฉันอยากสนิทกับเธอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ฉันอยากให้เธอช่วยชมฉัน คือมันไม่เคยดีเลยนะ แม่ของฉันบอกว่าพวกผู้ชายอ่ะชอบทำเรื่องผิดพลาด แล้วเรื่องไต่เขาล่ะ ที่พวกเรากำลังจะไปไต่เขากัน พ่อบอกว่าถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดไปทางเหนือนิดนึง พวกเราก็น่าจะไปเจอน้ำตกด้วยนะ พวกเราควรจะไปหาสถานที่สำหรับหนังของเฮเธอร์ก่อน จากนั้นก็จดออกมา แล้วก็เอามาให้เธอดู เดวอน มิก รอก่อน ไงเคลซี่ ไงพวกพวก เฮ้เดวอน สภาพอากาศแบบนี้ นายชอบใช่ไหม อ๋อใช่ เออ ใช่ใช่ รู้หรือเปล่า เมฆพวกนี้คือเมฆอะไร เมฆคิวมูลัส ไม่แน่ นั่นคือกุญแจที่ทำให้เคลซี่เป็นมิตรกับคนอื่นได้ เขาคุยกับคนอื่นๆ เหมือนเขาแคร์คนอื่น อาหารดีเลย ทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ มัน มันไม่แฟร์ มันไม่ง่ายเลย เขามองที่ฉัน ทำให้ฉันสงสัย พวกเรากำลังมองหาคลับเฮาส์ใหม่อยู่ พวกเราเคยไปที่ปั๊มน้ำมันเก่า แต่ตอนนี้มันถูก มันถูกรื้อไปแล้ว ไปพักผ่อนเหรอ นายก็รู้ดีๆว่าที่พักผ่อนก็คือตึกร้าง ฉันมีเพื่อนอยู่ อยู่ที่โรงเรียนเก่าฉัน ก็เคยไปสำรวจอยู่ ถ้าเกิดมีสถานที่ที่มันคุ้มค่าที่จะไปตรวจสอบดู เขาก็ไปตรวจสอบดูนะ แล้วก็เขาบอกฉันด้วย ฉันช่วยเรื่องนี้ได้นะ ช่วยได้เหรอ คือมันมีห้องทำงานห้องเก่าอยู่ อยู่ข้างหลังบ้านนะ แล้วคราวเนี้ยพวกเราก็เพิ่งย้ายเข้าไปข้างในในบ้านหลังนี้ มัน มันสกปรกมากๆ แต่พ่อบอกว่าฉันสามารถจัดงานปาร์ตี้ได้เมื่อซ่อมเสร็จแล้ว ให้ฉันช่วยเรื่องพักผ่อนให้เอาไหม พ่อบอกว่าเขาสามารถซื้อของมาให้ได้ แล้วฉันก็ต้องทำงานด้วย แต่ว่ามันสนุกมากเลยนะ ถ้าเกิดทำงานกับเพื่อน ไม่แน่เราอาจจะทำงานที่ห้องช่าง แล้วก็ทำให้มันจะพักผ่อนได้ โอ้ นั่น นั่นเจ๋งสุดๆเลย เขาบอกว่ามันสนุกมากถ้าเกิดทำงานกับเพื่อน มันทำให้ฉันสงสัยว่าเขาเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เด็กๆไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นนะ หรือไม่แน่ฉันฉันคิดไปเอง ฮ่าฮ่าดีใจจังเลย เดฟ นายล่ะ มันก็ มันก็เยี่ยมนะ เจ๋งสุดๆเลย ฉันได้ถามเพื่อนบ้านของฉันแล้ว จอร์จ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะไปหาของมาให้พวกเราได้ เขาก็คงไปเอารถกระบะมารับพวกเราได้ นายจะต้องไม่พลาดแน่นอนเลย พรุ่งนี้หลังเลิกเรียน ถ้าเกิดพวกเราช่วยกันสร้างสถานที่พักผ่อนแล้วก็ และเคซี่มีปาร์ตี้ ไม่แน่พวกเราอาจมีงานปาร์ตี้ก็ได้ มันรู้สึกเหมือนง่ายเกินไป แต่ว่ามัน มันก็เป็นชีวิตของเคซี่อะ และตอนนี้เขาก็มีเพื่อนแล้ว และฉันก็เป็นเพื่อนของเขา ฉัน ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างผิดหวัง โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Like กด Share และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ